สวัสดีค่ะ พบกับยืดเส้นเป็นนวดกับครูเก๋ นักเรียนคะวันนี้ครูเก๋มีเทคนิคนึงนะคะที่จะมาใช้ยืดคอกับลูกค้าก่อนอื่นเนี่ยครูจะทำเทคนิคการนวดไทยโดยปกติทั่วไปก่อนนะคะเทคนิคทั่วๆไปเนี่ยเวลาที่ลูกค้ามาแล้วบอกว่าปวดคอเนี่ยนะคะพวกเราก็จะแบบเปิดศีรษะของลูกค้าแล้วก็ใช้ศอกเนี่ยคลึงไปเรื่อยๆนะคะก็คลึงไปจนกว่าจะคลายใช่ไหมคะทั้งสองด้านเลยวันนี้ครูมีเทคนิคที่จะนำนวดไทยและโยคะและนวดไทยแบบยืดเส้นเข้ามาด้วยกันนะคะเทคนิคแรกนะคะเรานะคะตั้งเข่าขึ้นมานะคะแล้วก็บล็อกตัวลูกค้าไว้เห็นไหมลูกค้าจะไม่ล้มละนะคะเราก็จะใช้เข่าของเราประคองตัวลูกค้าไว้ก่อนเราจะเริ่มต้นด้วยการนวดไทยตามปกติก่อนเปิดศีรษะขึ้นนะคะกล้ามเนื้อตรงนี้นะคะเรียกว่ากล้ามเนื้อทาปีเซียสเป็นรูปสามเหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะซึ่ง เนี่ยเห็นไหมอย่างหุ่นเนี่ยก็ค่อนข้างจะคอตึงนะคะกดนะคะ นักเรียนจะใช้เทคนิคการกดเฉยๆเพื่อให้เลือดมาเลี้ยงในบริเวณนั้นก็ได้หรือว่านักเรียนใช้กดแล้วก็กลิ้งก็ได้นะคะ มีข้อระมัดระวังเพียงข้อเดียวเท่านั้นก็คือนักเรียนเนี่ยจะไม่กดบริเวณข้อต่อหัวไหล่นะคะซึ่งมันจะชิดกับกระดูกมากนะคะเราจะต้องหยุดก่อนที่จะถึงบริเวณข้อต่อหัวไหล่นะคะ ก็ทำซ้ำ 3-5 รอบนะคะ ทีนี้เราก็จะทำซ้ำแบบเดียวกันทั้งสองข้างจำไว้ว่าเรานวดข้างไหนเราจะตั้งเข่าฝั่งตรงข้ามลูกค้าจะได้ไม่ล้มนะคะ แล้วก็ทำเหมือนกันนะคะกดหรือกลิ้งให้ทั่วบริเวณกล้ามเนื้อตรงนี้นะคะอันนี้เป็นเทคนิคการนวดไทยพื้นฐานจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการยืดนะคะยืดเส้นหรือว่านวดไทยสไตล์ยืดเส้นกันบ้าง เรานะคะจะจับประคองศีรษะลูกค้านะคะและมือข้างนี้จะจับประคองที่ไหล่จากนั้นนะคะจะยืดในทิศทางฝั่งตรงข้ามกัน นะคะโดยที่ฝั่งนี้นะคะจะดันศีรษะลูกค้ากดลงและฝั่งนี้นะคะจะดึงไหล่ลูกค้ามาแบบนี้ ค้างไว้นะคะประมาณ3ลมหายใจหรือว่าเราอาจจะนับ 1-5 ก็ได้นะคะ คราวนี้มือครูฝั่งนี้นะคะจะผลักและฝั่งนี้จะเกี่ยวเข้าหาตัวแทนแล้วนะคะ ให้ลูกค้าเงยหน้าขึ้น จากนั้นนะคะเราสามารถให้ลูกค้านะคะก้มศีรษะลงเหมือนที่ครูโชว์ท่าวิธีการ ทำด้วยตัวเองคราวนี้ทำแบบมีผู้ช่วยละประสานมือค่ะ <coughs> จับล็อกสองข้างแบบนี้นะคะแล้วก็กดลงเบาๆตัวเราก็แค่ยืดขึ้น ลูกค้าสามารถยกไหล่ขึ้นแบบนี้ได้นะคะหรือว่าให้เขาทิ้งไหล่ลงก็ได้นะคะทิ้งศอกหุบศอกลงก็ได้ ผ่อนคลายนะคะจากนั้นท่าที่ เราเชยคางขึ้นปกตินะคะก็เป็นเราใช้4นิ้วนะคะประคองที่คางแล้วก็เงยหน้าขึ้น และผ่อนคลาย นะคะ อันนี้ก็จะเป็นท่าที่เราเนี่ยสามารถนำไปช่วยนะคะในการนวดให้กับลูกค้าหรือว่ายืดให้กับนักเรียนโยคะที่มาเรียนโยคะกับเราหรือว่าช่วยเหลือคนในครอบครัวได้ปลอดภัยนะคะแล้วก็ทำได้ง่ายด้วยนะคะก็หวังว่าเทคนิคนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนและเดี๋ยวพบกันใหม่กับเทคนิคหน้านะคะ